เอาละครับและนี่ก็คือการ collab กันระหว่างแบรนด์เสื้อผ้ากับโลกการ์ตูนนะครับ Yu-Gi-Oh นะครับโดยคอลเลกชันนี้จะเป็นคอลเลกชันที่ไม่รู้ว่า limited หรือพิเศษหรือเปล่านะครับ แม่งมี restock ตลอดเลย <laughs> Black Friday ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็มีแบทแมนด้วยนะครับแบทแมนกับ Warrior T ตัวใหม่กับเหมือนจะเป็นคล้ายๆ Warrior ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกัน ตัวนั้นก็น่าสนใจ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูแล้วกันนะอ่าเสื้อตัวแรกก็จะเป็น Blue Eye เป็นตัวที่นิยมที่สุดในโลกยูกิเลยก็ว่าได้นะครับ ใครๆก็ชอบ Blue Eye และนี่ก็คือเสื้อ Blue Eye ของเขานะครับโอ้ยลายชัดมาก จริงๆตัวเสื้อเขาเนี่ย ตรงนี้เขาจะมีความเป็นแบบสีแบบสะท้อนของแสงเป็นการไล่เฉดของสีฟ้าเออหรือสีน้ำเงินเฮ้ยผมคิดว่าดำล้วนไว้ตอนแรกแม่งมีเฉดมัน แล้วก็เสื้อเนี่ยเป็นสี fade นะครับก็จะออกแนววินเทจหน่อยนะเออไม่ใช่แบบสีดำล้วนนะครับเนี่ยจะเป็นแบบ fade fade หน่อยลายเขาสวยเขียน YOUNGLA นะครับคาดขวามาออกหลังนี่นี่ก็เป็นด้านหลัง ต่อมานะครับ Exodia นี่ตัวนี้ผมชอบแม่งขี้โกงดิ <laughs> คือถ้าเล่นการ์ดเนี่ย Exodia ออกมาครบก็คือฝั่งตรงข้ามแพ้เลยทันที Exodia สวยมากนะครับลายก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีชัดเจนนะเพื่อนๆ สกรีนจมไปเลยแหละไม่ใช่ว่าสกรีนแบบสกรีนมาแบบกระจอกนะคือมันสกรีนจมเสื้อไปเลยเว้ยเออมึงใส่ไปเหอะใส่ไปยังไงลายก็คงไม่ลอกกับผมดูทรงแล้วลายก็จะคาดออกซ้ายว่ายูกิโออู detail แม่งเยอะที่สำคัญคือป้าย tag เป็นของยูกิโอด้วยนะลายข้างหลังก็จะแบบแม่งคือ god อะนี่เป็นไงโคตรเท่ Exodia ใช้เสื้อยาวเลยโอ้โหโคตรเท่ลายโคตรเต็มจริงๆผมเบื่อเสื้อการ์ตูนแล้วล่ะแต่ว่าอันนี้มันสวยจริงๆนะโอ้โหต่อไปกางเกงดีกว่านะมามาดูกางเกงกันโอ้ยกางเกงจัดเต็มมากทรง baggy Black Magician แล้วก็มียูกินี่นะครับสีม่วงโดดเด่นมากโอเคครับเรียบร้อยนะครับใส่ออกมาแล้วกางเกงเขาก็จะเห็นลายแบบเต็มๆสวยมากแล้วก็ใส่กับเสื้อโอเวอร์เขาหรือว่าเอาไปใส่คอมมิชชั่นของแบรนด์ YOUNGLA เองก็ได้กางเกงจะเป็นสี fade นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าสีจะเก่าเพราะว่ามันเก่าอยู่แล้วมันก็จะแบบออกแนวแบบวินเทจหน่อยโอ้ใส่สบายกางเกงผมใส่ไซส์ L นะ ไซส์ L พอดีและต่อมานะครับตัวนี้ก็คือตัวที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อคอลเลคชันยูกิของเขานะครับเพราะว่าผมชอบสีของลายตัวนี้มากสีโดดสีเด่นสวยอ่ะเออมันก็เลยแบบ เออลองกดมาดูแล้วกันวะแล้วก็ฝั่งขวาก็มี detail นะครับตัวนี้เออจะเป็นแบบรูปลายไฟแม่งลายโคตรเฟี้ยวตัวเนี้ยนะโอเคครับและตัวสุดท้ายนะครับกางเกง Blue Eye นะครับผมก็ต้องใส่กับเสื้อ Blue Eye สิครับทั้งเสื้อและกางเกงนะครับสีของตัว Blue Eye เนี่ยคือโทนเดียวกันเป๊ะๆเลยนะเออไม่มีแบบสีเพี้ยนหรือสีต่างกันไปเลยนะเออ Blue Eye ก็จะเป็นแบบตัวอักขระอะไรนักหนาก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับด้านข้างแล้วก็เป็นลายมังกร Blue Eye เต็มๆเลยซึ่งใส่คู่กันแม่งแบบมันคือ match มาก Blue Eye แบบตะโกนของ YOUNGLA สำหรับคอลเลคชันนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับมันสวยมากเลยอะ detail มันดีมากนะครับก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะงอกเพิ่มหรือเปล่าไงก็ รอติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับผม